โอ้ดี
อืม
อันนี้บอกเลยว่าอยากถามคุณผู้ชมเหมือนกันไม่แพ้กับคู่ชิงเอ่อเอเชียนคัพคุณคิดว่าใครจะชนะระหว่างเลเวอร์คูเซ่น
ครับ อื้อหือ
กับ บาเยิร์นมิวนิก เพราะว่าตอนนี้โอ้โห
เดายากมากเลยเมื่อวานให้คุยบุนเดสไหม
เดายากมากเลยเนาะ เมื่อวานได้คุย
Sport Club
ได้คุยคือคือโค้ชจุนก็มองว่าบาเยิร์นมิวนิกเองตอนนี้มีปัญหาเรื่องของนักเตะบาดเจ็บนู่นนี่นั่นแต่ว่าเลเวอร์คูเซ่นเองอะอย่างที่บอกคือมันกำลังมากำลังมาใจกำลังมาทุกอย่างนักเตะทุกอย่างระบบมันลงตัวกันหมดแต่ถามว่าจะยังไงไหมก็ส่วนใหญ่ก็มองว่าอาจจะไม่ไม่แพ้นะ
ไม่แพ้แต่ก็ไม่น่าจะชนะป่ะ
ไม่รู้
เป็นเกมที่แบบว่าเดายากมากเลยนะครับเที่ยงคืนตรง
<laughs> ใช่เดายากมากค่ะ
ครับ ก็ล่าสุดนะฮะ
อืม
ทางฝั่งของแฮร์รี่เคนครับ มีกระแสออกมาบอกว่าณตอนนี้เขากับทูเคิลเนี่ยผนึกกำลังกันนะฮะ ยังไงก็ต้องพยายามไปเก็บชัยชนะให้ได้นะครับย้ำคุณผู้ชมว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเสมอได้
อืม ค่ะ
เพราะเขาเจอคู่แข่งโดยตรง
อืม
ถ้าเสมอบาเยิร์นก็อยู่เช่นเดียวกัน แต่เสือใต้ถ้าหากอยากจะแซงต้องไปชนะที่ไบอารีนา
ใช่ อืม
ทันที ซึ่งมันเป็นความหวังมากๆเลยในการลุ้นแชมป์ของผู้ชายคนนี้ ที่เล่นฟุตบอลมาอย่างยาวนานนะครับ เขายังไม่เคยได้แชมป์ระดับเมเจอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับทีมชาติอังกฤษ หรือว่ากับสเปอร์ที่อยู่มาตั้งแต่
แล้วเราสงสารอะไรเพราะว่าคือเขามาบาเยิร์นมิวนิกทุกคนแบบไปปุ๊บรับรองโห
อายุน้อยๆนะฮะ ได้แน่
บาเยิร์นมันยังไงก็การันตี
เดฟแอลซูเปอร์คัพยังไม่ได้เลยอะ
ใช่ ก็เลยแบบแอบเห็นใจแฮร์รี่เคนเหมือนกัน
แล้วยิงขนาดนี้นะ
แต่แต่ในมองในอีกมุมหนึ่งอันนี้แฟนบาเยิร์นอย่าอย่าแบบว่ากันนะคะคือบาเยิร์นมิวนิกก็ได้ชัยชนะมาแบบสิบเอ็ดฤดูกาลป่ะใช่ป่ะ
ครับ อืม ครับ
อย่างฤดูกาลที่แล้วจะพลาดจะพลาดเขาดอร์ทมุนด์ก็ไปพลาดถูกไหมเออก็เลยรู้สึกว่าจริงๆปีนี้เราก็
นาทีสุดท้ายได้ คือเราเชียร์ทีมอื่นอยู่แล้วแหละเอาจริง
ก็อยากเห็นคนอื่นได้บ้างอะพูดตรงอ่าใช่แต่แบบ
ถ้าไม่ใช่แฟนบาเยิร์นนะแต่ว่า เขาก็เคยมีการเปิดออกมา ผู้บริหารเขาบอกว่าต่อให้เราได้
อืม
สามสิบ สมัย
ค่ะ
เราก็ไม่อิ่มคุณอิ่มความสำเร็จเหรอ
ถูก การเป็นได้แชมป์ใครเขาอิ่มกันไม่มีหรอกก็อยากได้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้
ใช่มันก็ต้องได้เรื่อยๆ ครับ
นะคะแต่คือแฮร์รี่เคนเองเขาบอกว่าเขา เขามีความชัดเจนมาตลอดอันนี้ให้สัมภาษณ์แล้วนะว่าอยากอยู่กับทีมที่ลุ้นแชมป์เพราะเป็นหนึ่งสิ่งที่ขาดหายไปในการเอ่อค้าแข้งในเป็นนักเตะอาชีพของเขาเนี่ยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกตื่นตระหนกแล้วก็จะทำงานให้หนักพยายามให้ดีที่สุดเพื่อทีมแล้วก็หวังจะได้ชัยชนะสวยๆในเกมวันเสาร์นี้แต่พี่ทูเคิลคุณทูเคิลให้สัมภาษณ์มาเขาบอกแล้วนะหวังว่าจะเป็นทีมแรกที่เอ่อยัดเยียดความปราชัย
อืม อืม ปราบเลเวอร์ได้
ให้กับพวกเขาได้แล้วก็สามารถแซงขึ้นมาได้
ก็เชื่ออย่างนั้นนะครับคือถ้าสมมติว่าสุดท้ายเสือใต้ชนะได้
อืม
เลเวอร์คูเซ่นน่าจะเสียโมเมนตัมจริงๆ เพราะว่า
อ่า
มันแพ้ในบ้าน
อ่าใช่
โดนแซงทันที
ใช่
แล้วก็ เอ
มั่นสะดุดอะ
อบาเยิร์นขึ้นไปเป็นที่หนึ่ง
อืมใช่ แล้วบาเยิร์นปล่อยให้เขาแซงไม่ได้นะ
ไม่ไม่น่ารอด
อืม
เพราะฉะนั้นเลเวอร์คูเซ่นมีทางเดียวก็คือห้าม ห้ามแพ้แค่ห้ามแพ้ในบ้าน
อืม ค่ะ
ซึ่งดอร์ทมุนด์เคยทำแล้ว แล้วทำไม่ไหว
ใช่ <laughs> ดอร์ทมุนด์
ทำไม่ไหว
เอาเอาฤดูกาลที่แล้วเชื่อสิแฟนบอลที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบเชียร์ทีมไหนในบุนเดสลีกาเนาะ
แค่ในบ้านอ่ะ เออ
ก็อาจจะรู้สึกว่าเอออยากเห็นดอร์ทมุนด์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ก็ก็ตามนั้นตามนั้นแต่ว่ายังไงบาเยิร์นมิวนิกมีข่าวดีมีข่าวดีนะคะก็คือเอ่อคิมมินแจค่ะ
แต่ ครับ อืม คิมินแจ
กลับมาน่าจะซ้อมกับทีมได้ละแล้วก็น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ได้ทันที
ครับ อืม
ทางด้านของเอ่อคอลาไลเมอร์ที่ยังเจ็บอยู่ต้องรอประเมินอาการอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีอย่างเอ่อคิมมิช อุปเมกาโน่แต่สองคนนี้ยังไม่รู้ว่าจะฟิตทันหรือเปล่า
โยโซคิมผมว่าทันแน่นอนยังไงก็เห็น
เข็นลงฮะ
ไม่มีไม่มีไม่ได้เลย
อืมนะ
แล้วก็ถ้าใครได้ดูแฮร์รี่ เคนมาโดยตลอดนะครับนั่งดูไปกับโค้ชเนี่ยเราก็นั่งจับมองว่าเขาอดทนมาก
อืม
พี่นิน่าเชื่อไหมว่าประมาณหกสิบนาทีอ่ะเขาได้บอลไม่ไม่เกินสิบครั้งเลยนะแต่ก็ก้มหน้าก้มตาเล่นบอลไม่ถึงนะแต่พอประมาณเกินหนึ่งชั่วโมงเขาจะค่อยมาแบบ
อ่า อืม อืม
ฉันจะยิงเองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นนักบอลที่อดทนมาก
อืม นะคะ <laughs> ก็ไม่รู้เนี่ยถึงถึงบอกไงเหมือนคุณเหมือนแฟนรายการเราบอก
คนเอา คนเชียร์ไม่ถูกเลย
เชียร์เลเวอร์คูเซ่นครับอยากเห็นแชมป์หน้าใหม่แต่สงสารแฮร์รี่ เคนคือมันแบบไม่รู้จะไปทางไหนดี
อ่า กักมากเลย
เสมอกันไปจบข่าว
เสมอเลเวอร์ไปนะ เสมอนี่คือเลเวอร์เขาตบตบทีมอื่นได้ตลอดเนี่ย
เฮ้อไม่รู้ละ
แฟนลิเวอร์พูลต้องเชียร์อลอนโซ่อยู่แล้วบ้าง
เลือกไม่ถูก